สวัสดีค่ะป้าเปิ้ลมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คราคาล่าสุดของต้นไม้กันนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ต้นไม้ที่เราจะเช็ควันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มจากไม้มงคลกันก่อนเลย ต้นแรกก็คือ หน้าวัวแคะค่ะ จะมีหลายสีมาก แล้วก็ต้นเล็กนิดเดียว ดอกเขาสวยมากเลย ต้นละ150 บาทค่ะ ไม่แพงเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเพชรน้ำหนึ่ง ใบเขาสวยมากเลยดูสิคะ ราคาต้นละ70 บาทค่ะ เป็นต้นไม้ที่ยอดนิยมต้นหนึ่งเลยค่ะ ส่วนต่อมาก็คือต้นแสงเงินแสงทองค่ะ แสงเงินแสงทองนี่นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ดูสีเขาสิคะ สดสวยเลยค่ะ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ราคาต้นละ70 บาทค่ะ เป็นไม้มงคลที่น่าซื้อมากเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นต้นมหาเศรษฐีค่ะ ต้นละ70 บาท ต้นมหาเศรษฐีนี่นะคะ เขาจะเป็นต้นสีเขียวแล้วใบเขาจะเป็นลายๆนะคะ เป็นไม้สวยชนิดหนึ่งเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นอัญมณีที่ทุกๆคนชอบมากเลยค่ะ ส่วนอัญมณีแดงต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะมีดอกด้วยนะคะ อัญมณีต้นละ70 บาทค่ะ จะมีเป็นอัญมณีแดงกับอัญมณีขาว อันนี้เป็นอัญมณีขาว ลักษณะเขาก็จะเป็นด่างขาวเขียว เป็นต้นไม้ที่ยอดนิยมต้นหนึ่งเลยค่ะ อัญมณีต้นละ70 บาทค่ะ เป็นไม้มงคลที่น่าซื้อมากเลย ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นต้นภูปีกนกค่ะ ภูปีกนกต้นนี้ต้นละ40 บาท ใบใหญ่สวยเงาเลย เรามาดูกันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เบอร์กินด่างค่ะ ต้นละ200กวักมรกตดำ350นะคะ แล้วก็กวักนำโชค150 บาท ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็จะเจอช้างแดงค่ะ แดงสดเลย190 บาท ดูดิคะ สดสวยมากเลยค่ะ สีเขาน่าเก็บมากเลยอ่ะ น่าปลูกไว้ในบ้านมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีแก้วสารพัดนึก 150 บาท ใบสวยทุกต้นเลยค่ะ สุขสมใจปอง 350 ซุปเปอร์เรด 190 แล้วก็มาเจอเศรษฐีพันล้าน 150 บาทค่ะ อัปเดตราคาแต่ละต้นกันเลย เป็นไม้มงคลที่เหมาะที่จะปลูกไว้ในบ้านนะคะ เป็นไม้ที่สวยทุกต้นเลย สำหรับวันนี้ป้าเปิ้ลก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จะมาอัปเดตราคาให้ชม ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ